บทสรุป พี่น้องที่รัก การใช้น้ำมันชโลมเป็นเหมือนกับการรับมหาสนิท ซึ่งไม่ได้เป็นการรับเอาการรักษาหรือพระพรของคุณเท่านั้น แต่เป็นการตระหนักถึงทุกอย่างที่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทำเพื่อคุณ และรับเอาทุกอย่างที่พระองค์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อนำมาให้กับคุณ ในขณะที่คุณกำลังเริ่มให้ข้าวเหล้าองุ่นและน้ำมัน เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตประจำวันในฐานะผู้เชื่อของคุณ ขอให้คุณได้รับการรักษาที่มากขึ้น รวมทั้งรับพระพรทุกพระพรที่ได้มาโดยการจ่ายราคาด้วยพระโลหิตของพระองค์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นมรดกของคุณในพระคริสต์ คำอธิษฐานรับเชื่อ หากคุณต้องการรับทุกอย่างที่พระเยซูได้ทำเพื่อคุณ และพร้อมที่จะให้พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ ให้อธิษฐานดังนี้ พระเยซูเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ที่รักลูก และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อลูก โลหิตอันล้ำค่าของพระองค์ได้ชำระลูกจากทุกความผิดบาปไปแล้ว พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยของลูก ตั้งแต่ตอนนี้และตลอดไป ลูกเชื่อว่า พระองค์ทรงฟื้นจากความตาย และในวันนี้ พระองค์ทรงพระชนอยู่ เพราะการงานที่สำเร็จของพระองค์บนไม้กางเขน ลูกสามารถเป็นลูกของพระเจ้าพระบิดา และสวรรค์เป็นที่อยู่อาศัยของลูก ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตนิรันดร์ และเติมเต็มใจของลูกด้วยสันติสุข และความชื่นชมยินดีของพระองค์ อาเมน หากคุณได้อธิษฐาน ให้รู้ไว้ว่าตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้า เรายินดีร่วมกับคุณ และอธิษฐานว่าคุณจะแบ่งปันข่าวดีนี้กับใครสักคน ขอให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูและเอกลักษณ์ใหม่ของคุณในพระคริสต์ต่อไป และค้นพบพระพรต่างๆที่พระองค์ได้ทรงจ่ายราคาแล้วบนไม้กางเขนเพื่อคุณ ข้อสงวนสิทธิทางการแพทย์ หากคุณกำลังเผชิญกับสภาวะสุขภาพกายหรือสุขภาพจิต โปรดเข้าใจว่าการสอนนี้ไม่ได้ใช้แทนคำแนะนำทางการแพทย์จากผู้เชี่ยวชาญ หากคุณหรือคนที่คุณรักมีปัญหาด้านสุขภาพหรือมีอาการป่วยอยู่ โปรดปรึกษาแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ หรือผู้ให้บริการด้านสุขภาพที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม นอกจากนี้เรายังแนะนำให้คุณทูลขอและแสวงหาสติปัญญาและการทรงนำทางจากพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอเกี่ยวกับสุขภาพหรือปัญหาทางการแพทย์ของคุณ และใช้สติปัญญาจากพระเจ้าในการจัดการกับสุขภาพร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ของคุณเอง อย่าเพิกเฉยต่อคำแนะนำหรือการวินิจฉัยทางการแพทย์ใดๆ ตามที่คุณต้องการ โปรดอย่าถือสิ่งที่ได้รับการแบ่งปันที่นี่มาเป็นการอนุญาตหรือสนับสนุนให้หยุดการใช้ยา หรือไปรับการรักษาพยาบาล แม้ว่าเราจะไม่รับประกันและตระหนักว่าแต่ละคนประสบผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน แต่เรายังคงยืนหยัดด้วยความเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าและทุกคำสัญญาสำหรับการรักษานั้นมีไว้สำหรับผู้เชื่อทุกคน